ปาด ได้สุดอีกต่างหากเด้อพี่น้อง โอ้ย งามงามจ้างาม ว่าแต่สิบ่พ้อหัวแบบนี้แหละจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งเพิ่นนอน หัวแม่เพิ่นอยู่ โอ้ย หัวงามอยู่จ้า สมเครือเพิ่นอยู่จ้า อยากมีแสงแหน่เด้อจ้า แดดกำลังออกจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เขามารับชมคลิปสองเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 สิงหาคม 2566 จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้ฝ่าสายฝนมาหาเลาะขุดมันนกจ้า มื้อนี้มาขุดไกลแน่จ้า มาทางห้องโจทย์ทางบ้านคำบากจ้า กะมาลุ้นมาชมนะสะออนเบิ่งนะจ้าว่าสิได้สิมานมันนกสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด ไปลุ้นนำกันเลยจ้าเครือแหลกแหกมันในมื้อนี้จ้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นจ้าพี่น้อง ฝ่าฝนมาขุดมันเลยจ้า หัวแหลกแหกมันในมื้อนี้ก็หัวงามงามจ้าพี่น้อง ก็มี FC เพิ่นถามมาจ้าว่าใบมันนกเป็นแบบใด นี่จ้ะใบมันนกลักษณะของใบมันนกก็เป็นแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ก็สิบ่แจ้งปานใดเด้อจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ ฝนลิ่นแน่จ้ะ ฝนลิ่นจ้ะมื้อนี้ แต่สิลงมานี่จ้ะนี่ก็เครือมันจ้ะ เครือที่เอาใบให้เบิ่งวางหันแล้วจ้ะ ก็มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะว่า สิได้หัวหน่อยหัวใหญ่ส่ำใดจ้า มาลุ้นกันเบิ่งจ้า บรรยากาศมื้อนี้ แบบฝนตกลิ้นเลยจ้ะพี่น้อง ฝ่าสายฝนมาขุดมันเลยจ้ามื้อนี้ มาลุ้นนำสะออนไปจนจบคลิปเด้อจ้า ว่ามื้อนี้สะออนสิได้สิมันนก สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดจ้า สะออนก็ขุดแล้วเลยจ้า ว่างามดีอยู่จ้ะ ขาวจั๊วเลยจ้ะ มาลุ้นกันจ้า ปกแน่จ้า ค่ะ มาลุ้นตอนเอื้อยดึงขึ้นจ้า โอ้ หัวงามอยู่เด้อจ้า
หัวที่สองเพิ่น
<laughs> หัวที่สองเพิ่นน้อยๆจ้า
<laughs> โอ้ย
หมานอยู่หัวหนึ่งจ้า
หัวหนึ่ง ขุดแล้วก็สิถมไว้คือเก่า
หัวงามๆจ้ะ ถมหลุมไว้คือเก่าจ้า ไว้ขุดอีกปีหน้าจ้า มันก็เครือใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าหัวมันเพิ่น
<laughs>
หัวนี่บ่สมเครือปานใดจ้ะ
บ่สมเครือเลย
มาลุ้นกันจ้า หัวใหญ่อยู่จ้ะ สะออนแนมเห็นหัวแหละ อุ้ย
ขาหักไหม
ปานนั้นยังสับจ้ะ เพราะว่าขาหักไหมจ้ะ
หักไหมเพิ่นใหญ่ทางล่าง
มาลุ้นกันจ้า ได้บ่น้อจ้าพี่น้อง อุ้ย หัวงามอยู่จ้า สมเครือเพิ่นอยู่จ้า อยากมีแสงแหน่เด้อจ้า แดดกำลังออกจ้า กำลังเห็นแดดแหน่จ้า คุ้มนี้เอื้อยขุดจ้า มาลุ้นนำกันจ้า เกือบสุดด้ามเสียมแล้วจ้าพี่น้อง
หัวเก่าเพิ่นถอดขึ้นมาแน่เลย แต่ก็ขาดกลางทาง
หัวเก่าถอดแล้วจ้ะ สองเครือบ่ยายในนี่ สองเครือจ้ะ อยู่ในนี่ มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ สิได้สองหัวงามๆบ่จ้ะ <laughs> มื้อนี้บ่ทันได้ซ้ำด้ามเสียมอยู่จ้ะพี่น้อง สงสัยหากินกายเขตจ้ะ มื้อนี้เปลี่ยนหมาย เปลี่ยนจากเคยขุดอยู่บ้านน้องมีกมาขุดอยู่ทางบ้านคำบากจ้ะ ก็มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ มาลุ้นหัวแรกก่อนจ้า ปาด ได้สุดอีกต่างหากเด้อพี่น้อง
โอ้ย ความหมานคือเก่า
งามงามจ้างาม ว่าแต่สิบ่พ้อหัวแบบนี้แหละจ้าพี่น้องมื้อนี้ เอาลงทางนอนให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเบิ่ง อุ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง มิดกว่าๆ พุ้นเด้อพี่น้องนี่ อุ้ย
พอกันกระดามเสียมยายทอมเลย
ความใหญ่นี่ซ้ำกันกับดามเสียมจ้ะพี่น้อง ความยาวนี่ประมาณเมตรกว่าๆจ้ะ มันหัวนี่ โอ้ย สะออนว่าแต่สิบ่หมานแล้วจ้ะมื้อนี้ หมานๆจ้า กันจ้า อีกหัวหนึ่งจ้ะ อยู่ในนี้มีอยู่สองเครือจ้ะพี่น้อง หัวนี้ก็ได้สุด แต่ว่าหัวนี้บ่ยาวส่ำหัวแรกจ้ะ เอาหัวที่แหลกมาโชว์อีกแน่จ้ะ
ประทับใจมาก
โอ้ย อยู่ในนี้มีอยู่สองเครือจ้ะพี่น้อง หมานทั้งสองเครือเลยจ้ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆเลยจ้ะ มื้อนี้หัวใหญ่ขนาดจ้ะ หัวใหญ่หัวยาวเลยจ้ะ อยู่นี่มีอยู่สองเครือจ้ะ ใบมันสิอยู่สูงๆพุ้นจ้ะพี่น้อง บ่สามารถสิถ่ายให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเห็นได้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่สูงแฮงจ้ะ แต่ว่าเครืออันนี้จ้ะ สองเครือจ้ะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นขุดเครือหนึ่งจ้า นี่จ้ะ อีกเครือหนึ่งก็อยู่ข้างๆกันจ้ะ นี่จ้ะ สะออนว่าสิขุดเครือนี้ให้เอื้อยเพิ่นขุดอีกเครือนั้นจ้ะ รอลุ้นตอนเอาหัวมันขึ้นจ้า บ่สมเครือปานใดจ้ะพี่น้อง
สมเครือเลย
เอาหัวอวบดีอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ยาว งามอยู่จ้ะ
งามอยู่
แต่ว่าบ่ยาวเนาะ หัวหนึ่งจ้า หัวนี้บ่ยาวจ้ะพี่น้อง
หัวเก่า
นี่หัวเก่า หัวนี้ก็สั้นๆอ้วนๆคือกันจ้ะ <laughs> สั้นๆอยู่จ้ะ แต่ว่าอ้วนดีจ้ะ แต่สองหัวงามๆเลยจ้ะ อวบอ้วน อวบอวบ เบิ่งแหน่พี่น้อง คุ้มนี่จ้ะ ความเลิกก็คือเก่า แต่หัวสิน้อยสิใหญ่ก็มาลุ้นกันเบิ่งจ้า เอื้อยเพิ่นขุดอยู่จ้ะ ย้านแต่หักแหล้วพี่น้อง ฮากไม้อยู่ทางล่าง มาลุ้นกันจ้า ฮู้แต่ว่าหักพี่น้อง เพราะว่าเสียมสับฮากไม้
โอ้ย ยังบ่ยาวดอกเว้ย เกือบเบิดละ
หัวงามคือเก่าจ้ะ หัวยาวดีขนาดจ้ะ กันจ้าพี่น้อง ขุดแหล่เลยจ้า หัวงามดีอยู่จ้า อ้าว ได้สุดอีกต่างหาก <laughs> ยังคงความพี่น้อง นี่ใบมันจ้ะ นี่จ้ะ ใบมัน
พวกเขาขุดนี่เขาหาขุดได้แต่เครือใหญ่มัน
เครือเพิ่น
เนาะ
ก็เครือใหญ่อยู่จ้า มาลุ้นเบิ่งหัวมันจ้ะ หัวงามอยู่จ้า <laughs> ตอนนี้ก็ค่ำแล้วจ้า สาวออนก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้า ก็มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานในมื้อนี้จ้า ยอดได้ยอดหมานในมื้อนี้ก็หมานแน่อยู่จ้า เดินทางเข้าป่าหลายคนจ้ามื้อนี้ อ้ายมุนเสน่ห์จ้า นี่ของเลาะป่ากับสาวนางจ้า นี่ของสาวออนจ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า มื้อนี้หากินไกลเขตจ้าพี่น้อง บ่แม่นมาบ้านหนองเม็กจ้า มาทางเขตบ้านคำบาก บ้านสังหอมจ้า มื้อนี้หากินไกลเขตแน่จ้า มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวออนเด้อจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ